ข้อมูลขาดบ้างเบอร์โทรศัพท์ไม่เต็มบ้างอะไรบ้างผมก็ได้มีการสั่งการไปนะครับแล้วท่านรองนายก อนุทินเองก็มีการสั่งการไปที่ มหาดไทยว่าให้ลงไป proactive หน่อยลงไปควานหาคนเหล่านี้ออกมานะครับถ้าเกิดในอำเภอไม่พอก็ใช้กำนันกำนันไม่พอก็ใช้ผู้ใหญ่บ้านตามลงไปเพื่อที่จะดึงเขาเข้ามาให้ได้เขาก็จะได้เข้ามาสู่ระบบในการไกล่เกลี่ยหนี้สินได้ตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เข้ามาลงทะเบียนเนี่ยเวลาทำการของราชการ แต่ผมเมื่อกี้พูดคุยกันเองเนี่ยท่านรองนายกก็บอกว่าน่าจะเราจะเปิดตลาดนัด แก้หนี้นอกระบบ นะครับโดยการที่เซตวันมาเลยเสาร์อาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยเราตั้งที่ศาลากลางจังหวัดนี่แหละ แล้วก็เอาทั้งฝ่ายการปกครองสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการคลังธกส. แล้วก็ออมสินมาด้วย นะครับมาเปิดเลยมาเปิดเต็นท์แล้วก็รับฟังปัญหาเลยนะครับแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่างบูรณาการ นะครับเมื่อกี้ก็มี ตัวอย่างมา 3-4 เคสนะครับบางท่านนี่น่าสงสารมากบอกว่าเงินกู้อยู่ 80,000 บาท จ่ายดอกเบี้ยวันละ 4,000 ดอกเบี้ยนะวันละ 4,000 ดอกเบี้ยอย่างเดียววันละ 4,000 จ่ายมาหลายปีแล้วจ่ายมาหลายแสนบาทแล้ว ขอโทษทีนะครับดอกเบี้ยวันละ 4,000 บาทเนี่ย เงินเดือนออกมาแล้วคูณมา30 วันเนี่ยเยอะกว่าเงินเดือนนายกนะ ถ้าเราฟังแล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ วันละ 4,000 บาท